มิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพและความงามที่พชรคลินิก Wellness Integrative Medicine คืออะไร ประสบการณ์การรับบริการ Ornamed นวัตกรรมคลื่นพลังงานบำบัดจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้อยากจะแนะนำทุกคนให้รู้จักกับพชรคลินิกครับ เวชกรรมความงามสถานที่รวมทุกศาสตร์แห่งการดูแลสุขภาพและความงามไว้ที่เดียวครับ พิกัดของพชรคลินิกมี สอง ที่นะครับ คือที่หางดงและก็ที่สาขารวมโชค อ่า ที่นวานมาวันนี้อยู่ที่รวมโชคนะครับ มาทำความรู้จักกับพชรคลินิกกันดีกว่าครับ พชรคลินิกไม่ใช่คลินิกทั่วไปครับ แต่เป็นศูนย์รวมประสบการณ์การรักษากว่า สิบสาม ปี โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางครับ ที่นี่มีบริการครบวงจรครับ ตั้งแต่ฝั่ง aesthetic ที่โดดเด่นด้วยการรักษาสิวและผิวหน้า Beauty Shop ที่มีเวชสำอางคุณภาพสูงผลิตโดยคุณหมอ <laughs> แววว่ายอดขายไม่ธรรมดาเลยนะครับ <laughs> ไปจนถึงสปาครับที่ช่วยผ่อนคลายโดยการนวดรักษาครับ แต่สิ่งที่ทำให้นวานประทับใจสุดๆ นั่นก็คือบริการใหม่ล่าสุดของเขาครับ นั่นก็คือ Wellness Integrative Medicine ครับ การแพทย์แบบบูรณาการที่ผสมผสานศาสตร์ธรรมชาติบำบัดเข้ากับแพทย์สมัยใหม่ครับนวานได้ลองใช้บริการ Ornamed ครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมคลื่นพลังงานบำบัด และผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องบอกว่าน่าทึ่งสุดๆครับ ขั้นตอนการรับบริการไม่ยากอะไรครับ เราไปนอนครับเขาก็จะมีอุปกรณ์มาหนีบตามจุดต่างๆแล้วครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็หลับครับ หลับจริงๆนะทุกคน ขออนุญาตแบ่งผลลัพธ์ออกมาเป็น สอง ส่วนที่นวานประทับใจครับ อย่างแรกครับนวานรู้สึกทันทีเลยว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นเยอะมากครับ อ่ะนวานเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักครับ เหนื่อยล้าง่าย หลับง่ายๆ แต่พอตื่นมาครั้งนี้รู้สึกเลยว่า เอ้ย เหมือนเราไปชาร์จพลังอ่ะ อันเนี้ยเด็ดมากๆครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือหลังจากที่เรารับการบำบัดด้วย Ornamed เสร็จแล้ว คุณหมอเขาจะอ่านค่าคลื่นพลังของเราครับ อ่า ฟังไม่ผิดครับ อ่านค่าคลื่นพลังของเราครับ ทุกคนนวานขนลุกเลยอะตัวเลขต่างๆ ค่าต่างๆ ที่คุณหมออ่านให้นวานฟังอะไม่ใช่แค่ค่าปัจจุบันนะครับ ปัญหาในอดีตคุณหมอก็ขุดมาเล่าให้ฟังอะเหมือนคุณหมอเป็นหมอประจำตัวเรามาประมาณสัก ยี่สิบ ปีอะอย่างนั้นเลยนะ โอ้โหแล้วมันดีไงรู้ไหมครับทุกคน มันทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดครับ ปัญหาอะไรที่กำลังจะเกิดเราก็สามารถจะรักษาก่อนได้ครับ อ่า อยากจะอธิบายให้ลึกกว่านี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนไปลองเองมากกว่าครับ ที่สำคัญค่ารักษาค่ารับบริการเนี่ยถูกมากๆครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสามแบงค์เทาเองนะ ด้วยราคาแค่นี้เราสามารถจะป้องกันปัญหาใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มสุดๆครับ และที่พชรคลินิกเขาก็ยังมีบริการที่น่าสนใจอีกหลายอย่างครับ เช่น Kids Analysis และ เอ ไอ Analysis ช่วยวิเคราะห์แนวโน้มความเสี่ยงด้านสุขภาพพร้อมให้คำแนะนำดูแลแบบเฉพาะบุคคลทำให้เราสามารถจะป้องกันปัญหาสุขภาพได้ก่อนที่จะเกิดขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่นวานได้รับจากพชรคลินิกนั้น เกินความคาดหมายจริงๆครับ ไม่เพียงแต่ช่วยปัญหาเรื่องสุขภาพที่กำลังเผชิญอยู่ แต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของนวานให้ดีขึ้นอย่างรู้สึกได้นะครับ รู้สึกมีพลัง รู้สึกสดชื่น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ ไอ้ปัญหาที่แก้ที่ทำให้มีความสุขมากขึ้นนี้อยากจะเล่าครับ แต่เล่าไม่ได้ <laughs> เข้าไปปรึกษาคุณหมอเข้าไปรับการบำบัดเองแล้วกันครับ บอกได้แค่นี้แหละสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะว่าแนะนำพชรคลินิกเต็มที่เลยครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่คลินิกความงามนะครับ แต่ยังเป็นที่ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณเปลี่ยนให้ดีขึ้นอย่างแท้จริงครับ ใครเคยไปใช้บริการมาแล้ว ประทับใจอะไรคอมเมนต์บอกนะว่าที คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ